สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง eax master ของเรานะคะ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์นะคะ วันนี้ก็จะเล่าถึงหลวงพ่อคูณปริสุทโธ บิณฑบาตโปรดผีนะคะ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุได้ไม่กี่พรรษา ท่านก็ธุดงค์ไปในประเทศลาว แม้ไม่เคยไปเยือนที่นั่นมาก่อน แต่ท่านก็ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลแม้แต่น้อย สมัยนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศลาวยังเป็นป่าเขาลำเนาไพร ความเจริญก็มีอยู่ในเมืองใหญ่อย่างนครเวียงจันทร์ ชาวลาวจะดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ก็จะมีอาชีพทำนาทำไร่แค่พอกินกันไปวันๆเท่านั้นเองนะคะ เมื่อหลวงพ่อคูณออกจาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ หากพบหมู่บ้านก็พอมีชาวบ้านมาตักบาตรบ้าง หากไม่พบก็เท่ากับงดฉันไปโดยปริยาย วันหนึ่งท่านก็ธุดงค์ไปไม่ไกลจากเมืองผาเลนนัก บริเวณนั้นมีทิวเขาโอบล้อมทอดตัวสลับซับซ้อนอยู่ด้านหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อคูณธุดงค์ผ่านเชิงเขาขนาดย่อม ก็พบถ้ำแห่งหนึ่ง ดูเงียบสงัดเหมาะแก่การปักกรด อีกทั้งยังมีธารน้ำในถ้ำซึ่งสามารถอาศัยเป็นน้ำสงน้ำดื่มได้สะดวก บริเวณตีนเขามีบ้านอยู่หลายหลังคาเรือน ชาวบ้านซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนั้น จึงพากันขึ้นมานมัสการท่าน พร้อมกับนิมนต์ให้ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำนานๆ เพื่อที่พวกตนจะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรนั่นเอง เพราะไม่มีพระสงฆ์ผ่านแถวนี้มานานแล้ว หลวงพ่อจึงรับนิมนต์ ชาวบ้านต่างดีใจกันทั่วหน้า และกล่าวย้ำแก่ท่านว่าพวกเขาจะเตรียมของไว้ใส่บาตรทุกเช้า พอรุ่งเช้า หลวงพ่อคูณออกบิณฑบาตแต่เช้า บนเขามีหมอกลงจัด ทำให้บรรยากาศขมุกขมัว มองเห็นแต่เพียงระยะใกล้ ระยะไกลก็จะมองไม่เห็นเลย เมื่อหลวงพ่อเดินลงไปยังตีนเขาก็พบทางแยก ท่านจำไม่ได้ว่าหมู่บ้านไปทางไหน จึงตัดสินใจเลี้ยวไปทางซ้าย หลังจากเดินไปได้ครู่ใหญ่ หมอกก็ค่อยๆจางลง เริ่มเห็นสภาพแวดล้อมชัดเจนขึ้น ทำให้ซากปรักหักพังของอาคารสถานและกำแพงอยู่ทั่วบริเวณ หลวงพ่อคูณรู้สึกแปลกใจ เพราะจำได้ว่าหมู่บ้านที่เคยผ่านก่อนจะไปธุดงค์บนเขาไม่มีซากอิฐกำแพงเก่าเช่นนี้ แต่เมื่อมองเห็นชาวบ้านชายหญิงหลายคนยืนถือขันข้าว และถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอยู่อย่างเงียบๆ ท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวม ระหว่างรับบาตรหลวงพ่อคูณก็อดสงสัยไม่ได้ ชาวบ้านเงียบเชียบกันเหลือเกิน เพราะก็ไม่มีใครคุยกันหรือทักทายกันตามวิสัยของชาวบ้านทั่วไปนะคะ บรรยากาศจึงดู สงัดวังเวง แต่หลวงพ่อไม่ได้สนใจนัก เพราะมุ่งมั่นในวัดปฏิบัติแห่งการธุดงค์เท่านั้นเอง หลังฉันอาหารเสร็จแล้วท่านนำเศษอาหารเหลือมากองไว้บนก้อนหิน เพื่อให้ทานแก่สัตว์เล็กสัตว์น้อย เมื่อหลวงพ่อคูณออกไปส่งน้ำที่ลำธารก็รู้สึกแปลกใจที่ไม่มีสัตว์มากินเศษอาหารบนก้อนหินเลย แม้แต่มดสักตัวก็ไม่ได้มาตอม แต่พอวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเศษอาหารหายไปหมด ราวกับมันไม่เคยปรากฏอยู่ตรงนั้นมาก่อน หลวงพ่อคูณปฏิบัติสมณธรรมอยู่ที่ถ้ำผาเลนได้ 3-4 วัน ชาวบ้านในหมู่บ้านตีนเขาก็พากันขึ้นมาหาหลวงพ่อ และถามว่าทำไมท่านไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลยสักครั้ง ทั้งๆที่นิมนต์ไว้แล้ว หลวงพ่อคูณก็แปลกใจ เพราะท่านลงไปบิณฑบาตทุกๆเช้า ทำไมชาวบ้านจึงพูดเช่นนั้น ชาวบ้านต่างพากันงุนงงสงสัย เพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อเลย ชาวบ้านทำอาหารเก้อมาหลายวัน จะว่าหลวงพ่อคูณหลงทางไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่น ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะละแวกนั้นมีหมู่บ้านนี้เพียงหมู่บ้านเดียวเท่านั้น ชาวบ้านสอบถามหลวงพ่อคูณว่าท่านลงจากเขาแล้วไปทิศทางไหน เมื่อท่านได้อธิบายจนจบ ชาวบ้านก็แทบจะพูด เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว เพราะเส้นทางด้านซ้ายที่หลวงพ่อเดินไปเป็นเมืองร้างเก่าแก่ ไม่มีผู้คนอาศัยแม้แต่คนเดียว แถมไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปที่นั่นด้วย เพราะเคยมีคนเจอภูตผีที่น่ากลัว หลวงพ่อคูณฟังแล้วก็หัวเราะ แล้วก็บอกกับทุกคนไปว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระ ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้อีกหลายมื้อ จะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผีนั้น มันก็แซ่บหลายอยู่นะ เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อคูณออกบิณฑบาต ท่านตัดสินใจเลี้ยวไปทางซ้ายอีกครั้ง ทว่าคราวนี้กลับไม่มีใครมาใส่บาตรเหมือนเช่นเคย หลวงพ่อคูณยืนสงบจิต แล้วแผ่เมตตาให้วิญญาณทั้งหลายที่ยังวงเวียนอยู่ในอาณาเขตบริเวณนั้นเพื่อให้ไปสู่สุคติ แล้วจึงเดินกลับไปยังหมู่บ้านที่ชาวบ้านนิมนต์ท่านไว้ นับเป็นหนึ่งในความเมตตาของท่านที่มีต่อสรรพสัตว์ ซึ่งทำให้ท่าน เป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวางนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ